สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งปรินเตอร์กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้ผ่านสาย USB ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเสียบสายเครื่องปริ้นกับเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ได้เสียบสายเครื่องปริ้นกับเครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเปิดเครื่องปริ้น เดี๋ยวเราไปลง driver ในเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ เราจะต้องดูระบบปฏิบัติการของเราก่อนนะครับ ว่าเป็น Windows อะไร กี่บิตนะครับ วิธีดูก็คือคลิกขวาที่ This พี ซี เลือก Property เหมือนเครื่องนี้นะครับ เป็น Windows สิบ แบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิต เดี๋ยวเราไปโหลด driver กันนะครับ ให้เปิดเว็บไซต์ ค้นหาว่า L สามสองห้าศูนย์ ตามด้วย driver กด Enter แล้วก็จะเจอเว็บไซต์ของ Epson นะครับ ก็จะมีในส่วนของดาวน์โหลด ให้เราเลือกระบบปฏิบัติการ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ กด Go ก็จะมี driver ขึ้นมานะครับ ก็จะมีอันที่เป็นรวมแพ็กเกจนะครับ อันนี้ก็คือ Epson Web Installer ตัวนี้ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตในการติดตั้ง ถ้าใครที่มีอินเทอร์เน็ตก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ไปเลยนะครับ ส่วนคนที่เอาไปลงเครื่องที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ต้องโหลดเป็นตัว driver ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของปรินเตอร์กับสแกนเนอร์ อันนี้ก็ต้องโหลดทั้งสองตัวเพื่อไปติดตั้ง อันนี้ผมโหลดเป็นตัว Full Package ตัวนี้นะครับ กด Accept ตรงนี้ก็เลือกยอมรับ ตรงนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลการใช้งานนะครับ จะติ๊กออกก็ได้ กดถัดไป หัวข้อนี้มันให้เราตรวจสอบว่าเราเติมหมึกเรียบร้อยแล้วก็ให้ติ๊กถูกว่าฉันเติมหมึกเรียบร้อยแล้วนะครับ กดถัดไป ตรงนี้ให้เลือกเป็นเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิล ยู เอส บี กดถัดไป หน้านี้มันให้เราเลือกซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับ พวกคู่มือต่างๆ โปรแกรมแต่งภาพอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องการเลยนะครับ เพราะว่าบางตัวไม่ไม่ได้ใช้เลย กดถัดไป อันนี้ก็เป็นการทดสอบ ก็สามารถที่จะพิมพ์กระดาษออกมาได้ ตอนนี้ก็เป็นกระดาษที่สั่งพิมพ์มาเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็กดถัดไป ต่อไปนะครับเป็นการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ก็ ยกเลิก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลง driver เครื่องปริ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ กดปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า printer เราจะเจอ printer and scan นะครับ ตัวนี้ กดเข้าไป ก็จะมี driver เครื่องปริ้นขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้มันมีสองตัว ปกติตรงนี้นะครับ จะมีตัวเดียวผมเคยติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ เวลาเราพิมพ์งานนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้โดยเลือกเครื่องปริ้น Epson L สามสองห้าศูนย์ แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการสแกนเอกสารนะครับ ให้กดปุ่มค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่าสแกน ก็จะเจอโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Windows Fax and Scan ให้ใส่เอกสารที่ต้องการสแกนไปในเครื่องสแกนนะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กดปุ่ม New Scan ตรงนี้ก็จะมีเครื่องสแกนที่เราใช้งานอยู่นะครับ โปรไฟล์ก็ให้เลือกเป็น Document รูปแบบสีนะครับ ก็จะมีระดับเทาสีขาวดำก็เลือกสีไปเลยนะครับ ความละเอียดก็ สามร้อย ก็ถือว่าปกตินะครับ ก็สแกนเลย เครื่องก็จะทำการสแกนเอกสาร เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นรูปภาพที่เราสแกนมา ทำการ Save As ก็เลือกบันทึกตรงไหนก็ได้นะครับ เลือก Desktop ตอนนี้เราก็ได้ไฟล์ที่สแกนมาแล้ว คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ